สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Metsa Park นะคะ Metsa Park เนี่ยอยู่ที่เมืองฮันโนะ จังหวัด saitama นะที่เรามาที่นี่วันนี้ ก็เพราะว่าเราจะมา เยี่ยมmoomin ค่ะ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะ There is a restaurant. เราจะมา หาmoomin กันนะคะ แต่ว่า ก่อน Do you wanna eat now? Yeah, you can check there. แต่ก่อนที่เราจะไปหาmoomin เนี่ย เราหิวข้าวนะคะ ตอนนี้ก็เกือบบ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ จากบ้านมาเนี่ยแค่ชั่วโมงเดียว จะมาดูว่าเราจะกินอะไรกัน นี่ก็คือแผนที่ของเมสซาวิลเลจนะคะ เราจะไป หาข้าวกินกัน คือ ตัว Metsa Park อะค่ะ เราเข้ามาได้ฟรีนะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ถ้าจะเข้าไปใน Moomin Village เนี่ย ก็ต้องเสียค่าเข้านะคะ ซึ่ง Moomin Village ที่เราไปเนี่ย ถ้าซื้อบัตรก่อนวันที่จะเข้าเนี่ย 3,000 เยนต่อคน ก็อยู่ได้ทั้งวันนะคะ แต่ว่าเราก็คงอยู่แค่2 ชั่วโมง But the Moomin Village will be closed at 5. If we eat now, we should finish at 3.
Huh?
The Moomin Village will close at 5. ก็จะเป็นธีมแบบสแกนดิเนเวียนนะคะ เพราะว่าเป็นฟินแลนด์ ตัวละคร moomin แล้วเนี่ย มาจากฟินแลนด์ ตอนแรกเราว่าจะหาอะไรกินก่อนนะคะ แต่เวลาไม่พอ คือมาถึงช้าแล้วไง
แล้ว park ปิด5 โมง ก็เลยไปดูmoomin ก่อน There is a hamburger shop here. Yeah, hamburger shop. ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เข้าฟรีอยู่นะคะ ถ้ามาวันธรรมดาเนี่ยที่จอดรถก็ฟรี มาจากตัวเมือง saitama ประมาณชั่วโมงเดียวนะคะขับรถมา ถ้านั่งรถไฟจากโตเกียวเนี่ยน่าจะประมาณ2 ชั่วโมงหน่อยๆเลยแหละ เพราะว่ามันค่อนข้างจะอยู่ ไม่ค่อนข้างอะมันอยู่นอกเมืองออกมาเลยอะ ที่ไกลสถานีรถไฟนะคะ ก็จากสถานีต้องนั่งรถมาอีก สตาร์บัคก็เข้ามาถึงตรงนี้นะคะ
เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็จะเป็นร่มนะคะร่ม อันนี้เป็นแผนที่นะคะ Where are we now? There is like a show, but I'm not sure like what time.
もう一回、左手を回して、前からどうぞ、バックパ左手から。
นี้วันจันทร์นะคะ ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ It's more crowded เนาะ It's Monday, right? น้ำคลองนะคะ การตกแต่งก็จะเป็นสแกนดิเนเวียนนะคะ ไปทางฟินแลนด์ สวีเดน What is that? Restaurant Picky Min Ima here. What is it?
Place. I don't know. Theater.
Theater? Should we see? It's 20 minutes. Because there's many attractions. And there are also attraction. Can we go there? It's shorter queue. There's a shop, right? เราเข้าสัก attraction หนึ่งนะคะ Right, but no flag. นี่เราเข้ามา attraction ไว้ Can we go there? This one is this one, this one. เราจะมาดูวันนี้กันนะคะ ดูโชว์เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นการ์ตูนสั้นๆแหละกับการผจญภัยในทะเลของมูมิน is about adventure in the sea
Mm.
นะคะ ก็คือสวนมันร่มเย็นมากเลยนะ เอาจริง ถามว่า 3,000 เนี่ย แพงไปไหมรู้สึกว่ามันแพงไป For me 3,000 is a bit too expensive.
Yeah.
Should be like 2,000, 1 to 2,000 คือสัก1,000ถึง2,000 1,500 let's say ควรจะเป็นแบบสักแค่ครึ่งราคานะคะ เพราะว่ามันแทบไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเยอะเลยอะคือเข้ามาดูโชว์เต้นตอนแรก แล้วก็ attraction มีแค่ there are only two attraction, I think.
Mm.
มีแบบว่าให้เข้าไปดูหนังอะค่ะ สั้นๆ แค่สองเรื่อง เรื่องละ15 นาทีก็ครึ่งชั่วโมง แล้วก็เป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารก็เสียเงินอีกนะคะ คือก็มาเพื่อให้รู้แหละ แต่คงไม่กลับไม่ <laughs> I will not come back again. <laughs> แต่คือสวนน่ะ ดีนะ จริง ๆ แล้วเข้ามาแค่สวนก็ได้ คือถ้าไม่ได้แบบกรีดกราร์ดมูมินอะไรมากคือเราก็มาเพื่อให้รู้แหละว่ามันขนาดไหนนะคะ แต่เราคิดว่าไป คือถ้าไม่ได้กรีดกราร์ดมูมินอะไรเนี่ย มาแค่ตรงสวนเมสสาค่ะ ก็พอแล้วคือมาชมบรรยากาศมาเดินเล่น มันจะมีสวนอยู่ ตรงนี้นะคะ Get it? Time.
Huh?
Can I stand?
City.
For sitting right? <laughs> I wanna shoot there. มันก็จะมีสวนอ้าวกล้องไม่โฟกัสอะที่อยู่ตรงเนี้ยนะคะ คือเข้ามาเดินเล่นก็ได้นะ เพราะเข้ามาเดินเล่นฟรี ไม่เสียเงิน ก็มาหาแบบมาชมบรรยากาศรับบรรยากาศก็ได้นะคะ เพราะเข้ามาข้างในอ่ะ จะเล่นอะไรก็ต้อง ถ้าไม่ใช่ attraction เป็นคาเฟ่หรือเล่นอะไรเพิ่มเนี่ย มันก็อาจจะเสียเงินอีก รวมๆแล้วถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดี แต่ว่าค่าเข้าแพงไปแค่นั้นเองค่ะ
เพราะว่าสามเราเหมือนบ่นเรื่องราคาไม่หยุดเนาะ ก็อยากให้รับรู้บรรยากาศอย่างคนที่เป็นแฟนเข้ามาอาจจะฟินก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราเคยเห็นแค่ตัวละครเป็น เหมือนคล้ายๆสโนปี้พุงโตๆสีขาวมีตาจมูกยาวนะคะซึ่งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคือตัวโทรจนได้มาหาข้อมูลวันนี้นะคะก็มีเด็กน้อยผูกจุก ใส่ชุดแดงน่าจะดูโกรธเกรี้ยวตลอดเวลา เหมือนในตัวละครนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นเหมือน ทำจำลองเป็น หอ ประภาคารเนาะประภาคารเล็กๆ เขาก็ทำจำลองไว้ คือมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะแต่มันเป็นบรรยากาศเฉยๆอะ
อาจจะพาเดินมาข้างบนกันนะคะ นี่6 ถึง 12นะมันก็จะเป็นสนามเด็กเล่นแบบนี้นะคะ บ้าน ไม่มีผู้ใหญ่ขึ้นมาเลยนะยกเว้นคนที่เขามีลูกอะ
มันก็จะเป็นสไลเดอร์ จริงๆอยากลงไปนะแต่อายุเกินนะ อย่างนี้นะ เห็นป้ายนี้ไหมคะสำหรับเด็ก แล้วนั่นมีบ้านอีกหลังนึงอยู่ตรงนั้นนะคะ คนคนนั้นเขานั่ง กดโทรศัพท์เพลินมาก อาจจะพาขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ มันเป็นที่ให้ปีนขึ้นมาเหรอขึ้นไปได้ไหมคะ เขาจะพังปะ เป็นเหมือนจำลองกระท่อมเล็กๆนะคะ ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปเลยอะ คือมันเป็นการจำลองบ้านแหละ
คนนั่งรออยู่ตรงนั้นนะคะ ผู้ปกครองนั่งรออยู่ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นกระท่อมนะคะ เดินลงกัน จะเดินออกกันนะคะ There's also shop. Can I see? There's like many candy. เป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ มีขนมด้วยอ่ะ This one, this one lemonade. It's lemonade. This look oishi. เป็นสแตมป์นะคะ คัน กระเป๋าสตางค์ ใส่เหรียญเหรอ ใส่เหรียญ Look, it's cute. อ๋อ 1,000. This for like card, right? This phone. I know. เป็นถุงผ้านะคะ มันก็ไม่แพงมากนะ ถุงผ้า โอเค นิทาน ผ้าเช็ดหน้า แก้วเล็กนะคะ ชุดโอเบนโต เป็นเด็กกับ หิวข้าว ตุ๊กตา เดินออกกันนะคะ This also shop. Can I see? There's like many candy. เป็นร้านขายของที่ ระลึกนะคะ มีขนมด้วยอ่ะ This one, this one lemonade. It's lemonade. This look oishi. เป็นสแตมป์นะคะ กระเป๋าสตางค์ เป็นร้านอันนี้เป็นร้านซูวิเนียร์ใหญ่นะคะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง เป็นร้านกลาง จะมีที่รองแก้วนะคะแล้วก็ ของต่างๆก็มีแก้ว แก้วแก้วแล้วก็แก้ว
ผ้าคีริ้ว Cooking cooking no yeah cooking you can go นี่ก็เป็นกาต้มน้ำนะคะ จะมีแก้ว collector พวกนี้ก็จะแพงกว่า ก็มีแก้วปองแปงตรงนี้ด้วยอ่ะ This is more expensive because it's like good for cold but not that good for hot. Not good for hot but cannot microwave. It's kind of like metal. เป็นแก้วสังกะสีนะคะ I have one from Park. It's expensive. Like 2,000, 3,000, yeah, 2,700.
And I import it from Croatia.
Hmm?
Import it from Croatia.
Croatia, right? Yeah. It's kind of like European thing. Yeah, they like with good with cold drink. Yeah, also hot drink, you see. Yeah, they from เป็นตุ๊กตา บ้านเนาะ Oh, it's from Scandinavia. That's why. เป็นมุม import นะคะ นี่มาจากฟินแลนด์เลยนะ เป็นตัวตุ๊กตุน รองเท้า I really like this. No, it's not cheap. I have to look and see. Let's see.
เรากำลังเดินกลับนะคะ เขาก็จะแขวนร่มไว้แบบนี้นะ ตลอดทางเลย เป็นร่มสีต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับออกไปข้างนอก เพื่อไปหาข้าวกินกันนะคะ เป็นข้าวกลางวันรวบ ข้าวเย็น เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรวมๆข้างในให้ดูกันอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ